คนอ่ะ สอง เป็นนุ่งไหน
เก้าคนเก้าคนเหมือนนะ
มันไม่เห็นยังไง ห้องนี้ทั้งหมด ที่เหลือทุกลำเรียกมาเปิด
ไม่ไม่ให้มีหน้าต่างเลย
เออ ตั้งก็ไม่เห็น
ไม่มีพริก ไม่ใช่ตัวพริกแข็ง
อะไร ไม่ใช่เป็นอะไรแค่นี้นะครับคือ
แต่เขาแต่เขาวิ่งแต่เขาใส่มาถึงถึงนี่เลย
วิ่งไม่ได้เลยคือวิ่งช้า
ไม่ใช่คือไอ้เนี่ย โครง
ปีกเนี่ยฝ่าขึ้น แต่เรื่องประมงก่อนเมื่อมันเลย
อ๋อผมมันยิงแข้งกว่ายิงท็อปยิงฟ้าพร
ใช่ครับพอนี่พอน้ำใส่นี่ขึ้นไปเพื่อเพื่อจะเพิ่มน้ำมันก็เลยไม่โพง
เนี่ยไอ้ เรียกเรียกกระปาเลย
มันจังหวะไปอยู่ตรงนู้นหมดอะถึงว่าเลย
มันมันปี
ไม่ได้บอก
เมื่อวานมันน่าเลย
เนี่ยคือปัญหาว่าพอนักท่องเที่ยวไปอยู่
ด้านเดียว
ปัดบาลานซ์กันอ่ามันได้ทำอะไร
คือคือบอกว่าเซ็ตแต่ว่า
มัน คือบางที่
เนี่ยจะคือการว่าไปว่า
มัน เนี่ยเนี่ยคนหนึ่งเป็นจับกันเนี่ยไม่โอกาสผมได้ ครับซึ่งเราก็ต้องบอกว่าต้องคนที่หลับโซ่ ซึ่งนายชายอ่ะต้องต้องบอกเขาว่าตรงนี้คือแรงตรงนี้มันแรงปีนางปีนางปีเด้อหน่อย
ตัว น้องอยู่ดิ ลำนู้นนั่นอยู่ไหน เอา เนี่ยประตูนี่ไงประตูเนี่ย ประตูหลัก
เรือชื่ออะไรอ่ะเนี่ยเอาเอาเนี่ย ต้นจดไม่ใช่ ไม่ใช่เงี้ยไอ้เงี้ย